ปีสองปีนี้ไปก็มีมีแต่ปัญหา
อืม
แล้วดวงเรามันเปลี่ยนแปลงบ่อยๆก็ไม่ดีด้วย
ค่ะ
มันต้องอยู่แบบนานๆอย่างเงี้ย
อืม
คือต้องทนน่ะ ดวงนี้ต้องทนอย่างเดียวว่าตอนเล็กๆเกิดมาสุขภาพก็ไม่ค่อยดี
อ๋อ
ทั้งภายในภายนอกเขาบอกโรคภายในภายนอกเลย
ใช่
ตอนคลอดก็คลอดลำบากเลย
อืม
อืม จริงๆยังไม่ได้เกิดแล้วเนี่ย
หนูเหรอ
อืม ดูจากเวลาเกิดนี่ไม่น่าได้เกิดนะ
ไม่น่าจะเกิดได้ปกติ
ใช่ เพราะว่ามันต้องใช้เครื่องมือในการ
อ๋อ
ช่วย
ทำคลอด
ช่วยทำให้เรา
ช่วยคลอด งั้นเวลาเราจะทำอะไรมันต้องมีเครื่องมือพิเศษในการทำงานส่วนตัวตลอด
อืม
อืม
สังเกตป่ะเวลาจะทำอะไรมันต้องมีอุปกรณ์สักอย่างหนึ่งเป็นตัวช่วยอะไม่งั้นมันทำงานไม่ได้
ใช่
เออชีวิตมันก็เป็นอย่างเงี้ย
อืม
อืม
อันนี้อันนี้ทุกดวงเลยนะ ถ้าไม่ดูนี่จะไม่รู้เลยอะ
อืม เพราะนั้นคำ
คือถ้าเวลาเกิด
ถ้าหนูเหมือนหนูหนูเวลาคาบเกี่ยวใช่ไหมคะ
อ่า คือคือโดยส่วนใหญ่ถ้าเวลามันไม่ตรงอ่ะ
เพราะนั้นคำ
ตัวหนังสือมันออกมามันก็ฟ้องไม่ตรง
อืม
เพราะว่าของจีนมันจะเลทได้ประมาณสองชั่วโมง
อ๋อ
อ่า อย่างที่ให้มาเนี่ย ก็คือเที่ยงคืน
เที่ยงคืนสี่สิบเจ็ด
อ่า มันคาบเกี่ยวอีกสองอีกสิบกว่านาทีไง สิบสามนาที
อ๋อ
มันก็ขึ้นเป็นเวลาใหม่แล้ว
สิบ สิบสามนาที
ถ้ามันขึ้นเป็นเวลาใหม่นะไม่ได้มาเป็นพยาบาลหรอก เพราะมันต้องรวยไปเลย
เอาแล้ว
อืม ไม่ได้มาอยู่ในอาชีพนี้
เออเกิดมาบนกองเงินกองทองเลยอะ
อืม
แล้วมีมรดกด้วย
อืม
ถ้าเกิดเลยไปอีกนิดนึงอะ
เกิดมาแล้ว
อืม
จริงๆทำอะไรหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
มีมรดกเลย
หยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีแต่คนรักคนเอาใจใส่ แล้วก็เป็นเด็กที่เอาแต่ใจแต่ได้ทุกอย่าง อารมณ์ประมาณลูกสาวมาเฟียนึกออกป่ะ
อ๋อ
เออแต่นี่มันไม่ใช่ไง นี่มันเกิดมาก็ลำบากนู่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ ดิ้นรนขวนขวายเอง
อืม
กระตือรือร้นเองยังไม่อยากจะได้เลย เออทำอะไรเนี่ยเหน็ดเหนื่อยมีแต่น้ำตาตลอด ก็บอกว่าเนี่ยความทุกข์นะ อันนี้ความลำบาก
อืม
ใช่หรือเปล่าล่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเนี่ยถ้าเวลาตรงมันจะอ่านได้แบบเนี้ย
อื
อ๋อ
ม อันนี้คือเคสของน้องกวางซึ่งดูเมื่อคืนนี้แล้วก็เกิดคำถาม
อืม
อืม
สงสัยว่าถ้ากลับในอนาคต plan ว่ากลับไปบ้านเกิดเมืองนอนจะดีไหมอะไรเงี้ย ก็ได้รับคำตอบจากซินแสไชย
นี่ดาวอายุมันก็ยังไม่ได้นะ
อืม
อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นธาตุถ่ายเท ของเรามันเป็นดินภูเขาไง
อืม
อันนี้มันตัวนี้เป็นธาตุถ่ายเทเหมือนดินมันสไลด์อ่ะ มันไม่กรอบรูป ทำอะไรมันก็ผิด ทำอะไรมันก็พลาด ทำอะไรมันก็มีปัญหา พูดดีๆยังผิดเลย
อืม
อืม เราพูดอย่างหนึ่งคนเขาไปเข้าใจอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย หรือบางทีแบบเราเขียนยังผิดเลย
อืม
เออสังเกต
เหมือนทำอะไรก็ผิดอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออมันพลาดเลยนี่ก็คือเหมือนดินมันสไลด์อย่างที่บอกไง
อ๋อ
ความหมายทางธรรมชาติอะของเราเป็นดินที่มันกำลังก่อตัวเป็นภูเขา ถ้ามันใหญ่มันก็มั่นคงใช่ไหม ไอเนี่ยดาวยุคโคจรมามันมั่นคงไปแล้วไง
อืม
เราเสร็จปุ๊บเนี่ยพอช่วงเนี้ยช่วงยี่สิบห้ามันเริ่มสไลด์ อ่าดินมันสไลด์เพราะว่าแร่ธาตุข้างในอ่ะมันเริ่มสร้างตัว ก็หมายว่าความในใจของเราที่เราอยากทำอะไรเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยผิดพลาด
อืม อืม
ไอ้ก็คือความอยากที่มันอยู่ข้างในอ่ะ พอเราอยากจะทำอะไรหรืออยากจะไปไหนมันก็จะผิดอยู่เรื่อย จริงๆถ้าอยู่เฉยๆนิ่งๆอ่ะไอ้สิ่งที่เราอยากได้มันก็ก่อเป็นรูป
มันจะมาเองอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออมันจะมาเอง
อ๋อ
เหมือนกับที่เขาพูดปีนี้ปีเสือปีนี้ปีเสือ มันจะชงหรือมันจะอะไรกับดวงเราไหมอ่ะ
อืม
แล้วเราก็คิดว่าเออถ้าปีนี้เป็นปีเสือไม่รู้จะแก้ยังไง หรือว่าคงจะไปหาดูวิธีไหนที่แบบหาวิธีแก้ดวง หลังจากนั้นเราก็วาง
อืม
วางวางเสร็จปุ๊บผมก็มา
อืม
นึกออกไหมเออดวงมันจะเป็นแบบเนี้ย
เหมือนอยู่เฉยๆดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อยู่เฉยๆมันก็จะมาหาเราเองของดีๆมันมาหาเราเอง
อ๋อ
เพราะว่าความมั่นคงมันก็ก่อรูปไง ก็เหมือนเหมือนบ้านน่ะที่เราอยู่ทุกวันน่ะมันจะมีฝุ่นถูกไหม ถ้าเราจะไม่ทำความสะอาดเลยอ่ะมันก็จะหนาเป็นฟิล์ม แล้วยังหนาเป็นฟิล์มเรื่อยๆร้อยปีพันปีมันก็กลายเป็นภูเขาเลย
อืม
ดวงเราเป็นฝุ่นเป็นภูเขาเนี่ย มันคำแปลมันก็เลยเป็นแบบนี้
เพราะนั้นเพราะนั้นความอยากความอะไรมันก็เลย
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เป็นเรื่องไม่ดี
ขอถามอีกได้ไหมคะ
ใช่
ถ้าคือแบบว่าถ้าแบบว่าเหมือนหนู เหมือนเดือดร้อนเพราะเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูหนูจะมีทางแก้ไขไหมอะหรือว่าหนูต้องอยู่นิ่ง
เดือดร้อนเพราะเพื่อนเหตุที่หนึ่งก็คือเราไปหวังดีกับเขาไง
ๆใช่
ถ้าเราไม่หวังดีกับเขาเราก็ไม่เดือดร้อนหรอก
ใช่
อย่างเพื่อนไม่มีตังค์เออสงสารเขาเราก็ให้ตังค์เขาไปใช้ทั้งที่ตังค์ตัวเองก็ไม่มีอยู่เนี่ย
ค่ะ
พอถึงเวลาเราบอกเออ ตัวเองขอยืมตังค์หน่อย ไม่มี เราก็นึกถึงไอ้ตอนที่เราให้เขายังไม่เคยเอ่ยปากเลย
ค่ะ
เหตุเพราะว่าเขาไม่เคยเอ่ยปากไงแล้วเราไปให้อ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราจะเอาคืนมันก็คืนไม่ได้ไง
อืม
ถ้าเขาเอ่ยปากปุ๊บก็แปลว่านั่นแหละเขาติดกับเราแหละ ติดหนี้เราแหละ นี่เขายังไม่ทันเอ่ยปากแล้วไปให้เขาอารมณ์ประมาณว่ากวางอ่ะเอาลูกชิ้นซื้อลูกชิ้นอ่ะให้หมามันกิน
ค่ะ
หมาจรจัดข้างทางหรือหน้าเซเว่นอ่ะพอซื้อมันกินปุ๊บมันกัดกัดทั้งมือเราอ่ะ
อืม
ก็ไอความหวังดีนี่แหละทำให้เสียหายเจ็บตัว
ใช่ แล้วต้องต้องทำยังไงอะคะ
เออ ก็ไม่ต้องหวังดี ถ้าเป็นภาษาผมก็เรียกว่าช่างแม่มันช่างมือช่างมัน
อืม
ไม่ไม่ใช่เรื่องของกู
ถ้าถ้าสมมติว่าแบบหวังดีไปแล้วเหรอคะหมายถึงว่า
หมายถึงว่า
หมายถึงว่าเขาร้องขอน้องกวางหรือเปล่าร้องขอว่าเออขอความช่วยเหลือหน่อยกวางแบบนี้สมมติ
หมายถึงว่า ใช่ แล้วหนูช่วยเขาไปแล้วแต่ว่า
ไม่ใช่คำว่าช่วยไปแล้วมันก็มีเหตุอีกคือ ถ้าช่วยไม่ต้องช่วยทั้งหมด
อืม
เพราะว่าหนูไม่ใช่ซุปเปอร์เกิร์ลที่จะบิน ดึงเขาออกจากเหวขึ้นมา ช่วยเขาหมายความว่าหนูต้องหย่อนเชือกไปเฉยๆไม่ต้องเอาตัวลงไปไม่ต้องทุ่มทั้งหมด
อืม
ต้องให้เขามีการช่วยเหลือตัวเองเขาด้วย
อืม
ไม่งั้นมันก็กลายเป็นว่าเขาก็จะเกาะหนูเหมือนคนจมน้ำอ่ะ
ค่ะ
ว่ายน้ำเป็นไหม
หนูเหรอคะ
ว่ายน้ำเป็นไหม
ว่ายว่ายไม่เป็น
อ่าว่ายไม่เป็นถ้าเกิดมีคนว่ายน้ำเป็นเวลาหนูจมน้ำหนูทำไง ก็ต้องตีน้ำหาทางกระเสือกกระสนหายใจถูกไหม
ใช่ค่ะ
คนที่ไปช่วยก็ต้องล็อกคอหนูถูกไหม
ใช่ค่ะ
นั้นหนูก็ต้องดึงเขาถูกไหมเพื่อที่หนูจะได้พ้นน้ำ
อืม
นึกถึงไอ้คนที่มันช่วยดิ มันก็ถูกไอ้คนไอ้คนจมน้ำมาดึงเอาไว้หนูเป็นคนช่วยหนูก็ถูกเขาดึงจมเลย เขาก็รอดหนูก็ตาย
อ๋อ ใช่
เหมือนที่เราเห็นในหนังเนี่ยที่อะไร ลูกจะโดนรถชนพ่อกระโดดผลักลูกไปอ่ะ
อืม
แล้วเนี่ยเราก็ทำตัวเสี่ยงแบบนี้มาโดยตลอด
ใช่
หวังดีตลอดแล้วมันก็เจ็บตัวตลอด
หนู ใช่
นั้นมันต้องช่วยพอประมาณเท่าที่ช่วยได้
อืม
หรือว่าเขาเดือดร้อนหมื่นนึงเราบอกเออเราไม่มีหรอกหมื่นนึงเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่าค่าใช้จ่ายเราพอไหมเรามีหนี้สินที่ต้องชำระต้องจ่ายหรือเปล่าหรือเรามีค่าที่เป็นพันธนาการภาษีสังคมอะไรของเราหรือเปล่าถ้ามันเหลือสักห้าร้อยสามร้อยเออตัวเองเอาไปนะ
อืม
อืม
แต่ว่า อันนี้ให้เลยนะ ถือว่าช่วยไม่ต้องยืมเพราะว่ายืมทีไรไม่เคยได้คืน
อืม
เอาทุกวันนี้แม้กระทั่งหนังสือยังได้คืนหรือยังอ่ะ
อ่า
อ่ะ หนังสือที่ หนังสือที่ให้เขายืมไปอะได้คืนหรือยัง ใช่ไหม
เจ็บไหม ยังค่ะ
อ่าเห็นไหม แล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าใคร
ใช่หนูจำไม่ได้
อ่ะ ต่อให้เราไปเจอเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นของเขา
อ๋อ
อ๋อใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
เออก็ดวงมันเป็นแบบเนี้ย
อืม
งั้นอะไรที่มัน
แล้วหนูจะแก้ยังไงอ่ะ
ไม่ต้องแก้ยังไงก็คือช่างมันไง
ช่างอ๋อ
ช่างมันท่องไว้ช่างมัน
อ่าช่างมัน หรือช่วยได้เท่าที่ช่วยเช่นอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เอ่อเขาเรียกไม่ได้พูดให้เสียหายนะหมายความว่าเพื่อนร่วมงานเราอะ หรือเพื่อนที่บ้านหรือเพื่อนที่ไหนก็แล้วแต่เวลาเขาเดือดร้อนช่วยพอประมาณ เปรียบเทียบเหมือนเวลามันมีคนจรจัดมันมีขอทานผ่านมา ถามว่าหนูจะให้ตังค์เขาเหรอ น่าสงสารมากหนูจะให้ตังค์เขาเหรอ
โอ้ น่า
อืมอันนี้นี่คำถาม
เอาตอบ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 กันเลย
น่าจะห้าสิบหรือร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ห้าสิบหรือร้อยนะ ถ้าเกิดเขาได้ห้าสิบหรือร้อยปกติอ่ะเขาได้แค่บาทห้าบาทแต่หนูให้ห้าสิบหรือร้อยเวลาเขากลับไปเวลาเขากลับไปมันต้องมีคนคุมคนดูแลนึกออกไหมคนคุมคนดูแลเขาเพราะเขาไม่เขาไม่สามารถที่จะไปซื้อไปหาเปลี่ยนเสื้อผ้าหาของกินได้เอง
อ๋อ ค่ะ
ก็ต้องมีคนคุมคนดูแลเพราะว่าไอ้พวกที่มันมาเนี่ยมันต้องมีคนมาปล่อยถูกป่ะ
ค่ะ
เออเหมือนแบบบางคนน่ะผู้หญิงสมัยก่อนน่ะเวลาเขาไม่มีเงินเขาก็ปล่อยลูกวางไว้เอาขันวางไว้พอถึงเวลาเขาก็มาอุ้มลูกเข้าไปอย่างเงี้ยไอ้เราไม่รู้เราก็เห็นเด็กมันนอนอยู่ก็น่าสงสารแล้วเราก็ให้ตังค์ให้ตังค์ถ้าเกิดเราให้เป็นแบงค์อ่ามันก็มีข้อสงสัยว่าแกเอาแบงค์มาจากไหนใครให้ก็ต้องถาม
ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคเดี๋ยวไปบอกแม่
เหมือน เหมือนเด็กที่ขายของอ่ะบางทีเขาขายของเนี่ยปากกาสองด้ามยี่สิบบาทเราให้ตังค์เขาสิบบาทเขาบอกเขาไม่เอา
ค่ะ ค่ะ
เพราะอะไรเพราะถ้าให้สิบบาทปุ๊บโดยไม่เอาของตังค์มันจะเกิน
อืม
นั่นแปลว่าเขามีความผิดเปรียบเทียบเหมือนกับเวลาเราทำงานแล้วอยู่ดีเงินเราได้เกินขึ้นมาเนี่ยเวลาองค์กรตรวจสอบนั่นแปลว่าเรากำลังทุจริต
ค่ะ
ก็จะโดนทำโทษเหมือนกันไงใจดีเกินไปก็อันตรายกับคนอื่น
อืม อืม
ไม่ใช่อันตรายกับเราด้วยนะอันตรายกับคนอื่นด้วยนะเพราะถ้าเราให้เงินเขาเกินก็อาจจะถูกทำร้ายก็ได้ข้อหายักยอก
ค่ะ อืม
อืมหรือบางทีใจดีอ้าวยกรถให้เขาคันหนึ่งให้เพื่อนไปเลย
อืม
เห็นเพื่อนไม่มีรถใช้ให้ไปเลยมันขับไม่เป็นไปชนเขาชื่อใคร
ชื่อหนู
ใครเดือดร้อน
หนู
เออ
อืม
หวังดีซื้อมีด
ใช่เหมือนหนูหนูเหมือนหนูหวังดีกับเพื่อนอะแต่ว่าเพื่อนแบบทำเฉยๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
อืมก็มันไม่ตรงเจตนาเขาไงถ้ามันตรงเจตนาเขาเขาก็จะซาบซึ้งถ้าช่วยคนแล้วมันไม่ตรงเจตนามันไม่เกิดความซาบซึ้งหรือเรียกว่าไม่เกิดบุญ
อืม อืม
ผมยกตัวอย่างให้ฟังมีครั้งหนึ่งอาจารย์หญิงเนี่ยเขาทำกับข้าวไปส่งบริษัท เอ็ม โอ เอ็ม ที่เขากำลังมีการประชุมกันอยู่ประมาณสามสิบคนหลังจากนั้นเนี่ยในห้องประชุมเนี่ยก็ทานข้าวไม่หมดทานไม่หมดเลยนะเหลือประมาณสิบกว่ากล่องสิบสอง
ค่ะ
สิบสามกล่องนี่ได้ละเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องถือกลับบ้านซึ่งเวลานั้นน่ะจะเที่ยงอยู่แล้ว
อืม
ถ้ามันเลยสิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงเนี่ยเอาเข้าวัดไปถวายพระก็ไม่ทัน
ค่ะ
ถูกไหมเพราะพระฉันเพลสิบเอ็ดโมง
ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้จะทำยังไงถือเยอะแยะเลยไปให้คนแถวบ้านมันก็เลยเวลา
อืม
นั่งอยู่ป้ายรถเมล์เขาก็บ่นว่าไม่รู้จะทำไงเอาไปกินก็กินไม่หมดบังเอิญมีคนจรจัดน่ะอยู่ประมาณไกลๆสักประมาณจากนี่ถึงถึงถึงวอร์ดหนูอ่ะ
ที่วอร์ดที่วอร์ดอ่า
ค่ะ
อ่าผมก็เห็นไกลๆเนี่ยคนจรจัดเขากำลังรื้อถังขยะอยู่ผมบอกบอกอาจารย์หญิงบอกว่าตัวเองอยากได้บุญป่ะ
อืม
ก็บอกอ้าวทำไมต้องอยากได้บุญก็ของตัวเองเหลือไง
อืม
จะทำบุญไม่เหรอเขาบอกอืม นู่นไง คนกำลังรื้อถังขยะอยู่นั่นไปให้ดิ
อืม
เขาก็ทำแบบไม่กล้าไงเขาบอกว่ากลัวคนจรจัด แต่ว่าด้วยความที่ของมันเหลือเขาก็เลยถือแล้วไปให้ พอไปให้เท่านั้นแหละคนจรจัดกราบแล้วกราบอีก
อืม
น้ำตาร่วงเลย
ค่ะ เหมือนช่วยถูก
ได้ใช่ถูกถูกจังหวะถูกเวลาแล้วมันจะเป็นกุศล
คน ค่ะ
ไอ้ความทรงจำครั้งนี้มันก็จะประทับใจเขาถูกไหมคนคนให้เพราะเรารู้สึกว่าเราให้ถูกคน
ค่ะ
เหมือนผู้ป่วยโควิดที่ผ่านมาถ้าเขาป่วยจริงแล้วเราไปช่วยเขาเราได้บุญ
ค่ะ
ได้บุญเต็มๆเลย
อ่าถูกไหมถ้าเราไปให้แล้วปรากฏว่าเงินที่เราไปให้หรือเครื่องมือที่เราไปให้มันไม่ถึงเขามันก็ไม่ได้บุญไง
อืม
อืม
อานิสงส์มันไม่ถึง คนที่รับปุ๊บเขากำลังเดือดร้อนในเวลานั้นหรือคนไข้ที่กำลังจะตายหมอให้ยาทันเวลานั่นก็ได้บุญ เข้าใจนะครับภาพมันเป็นแบบนี้นั้นการที่หนูไปช่วยใครแล้วมันไม่ถูกจังหวะมันก็เลยกลายเป็นไม่ได้บุญไง
แบบ
ในภาษาทั่วๆไปเขาเรียกว่าปิดทองหลังพระ
ค่ะ
เราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำบุญคุณคนไม่ขึ้นทำบุญคุณคนไม่ขึ้นไม่ใช่เราทำผิดเวลา
อืม
ถ้าเราทำถูกเวลามันขึ้นอยู่แล้วล่ะ
อ๋อค่ะ
อ่า ผมถามหน่อยถ้ารอบหน้าผมมานอนเนี่ย
อืม
จะรู้จักผมไหม
รู้จัก
เออเห็นไหม มันต้องทำให้ถูกเวลาถูกไหม
อืมค่ะ
ถ้าอยู่ดีๆไปตามถนนบอกหนูมามาดูดวงให้อันนี้ผิดเวลาละ
ค่ะ
อืม
อ่าอันนี้หนูอยากรู้อ่าอาจารย์ดูให้ตรงกันไหม
ตรง
เออ
ใช่หนูชอบช่วยแบบคนอื่นอะแต่ว่าคือแบบ เนี่ยเป็นเหมือนอาจารย์พูดนี่แหละ
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ แล้วเดี๋ยวลองดูว่ามันมีอะไรดีๆแค่ปล่อยวางให้เป็น
อืม
อืม
นะถ้าตัวเองปล่อยวางเป็นทำใจเป็นเพราะว่ามันต้องเป็นไปตามกรรมของมันอะไรที่มันควรเป็นมันก็เป็น อ่าเขาเรียกอะไรหมาจะเกิดก็ห้ามเกิดไม่ได้ใช่ไหมคนจะตายก็ห้ามไม่ได้พระจะสึกขี้จะแตกห้ามไม่ได้พวกเนี้ย
พูดง่ายๆคือหนูต้องอยู่นิ่งๆเดี๋ยวมันจะมาเองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อยู่นิ่งๆดูตามความเป็นจริง
อ๋อตามความเป็นจริง
ไม่ใช่บอกโอ๊ยคนจะจมน้ำตาย ทำไงอ่ะมันต้องหาวิธีช่วยแต่หนูว่ายน้ำไม่เป็นหนูจะช่วยไงอ่ะ
อืม
หาวิธี
กระโดดไป แล้วเราอ่ะ
<laughs> ไม่รอด
ตกลงตายทั้งคู่
ใช่อืม
ถูกไหมมันต้องรอดถูกไหมในเมื่อคิดจะช่วยเขาไม่ใช่ว่าเขาต้องตายหรือเราต้องตาย หมายความว่าเขาเขาต้องดีขึ้นบ้างนิดนึงเราก็อ่อนมีใจที่จะคอยแนะนำช่วยเหลือเขาบ้างเงี้ย
อืม
ผมอ่ะให้คำแนะนำเนี่ยก็เปรียบเสมือนการช่วยเหลือเพราะผมไม่ได้เดินตามชีวิตหนูถูกไหม
ค่ะ
แต่การที่แนะนำของผมมันทำให้หนูดีขึ้น
ค่ะ
มันก็เป็นกุศลอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม
อ่าครูอาจารย์ที่เขาสอนให้ความรู้อ่ะก็ทำให้เรามีวิชาชีพมันก็เป็นเรื่องดีอย่างหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
อืมถ้าคนนั้นไม่ตั้งใจเรียนไม่ได้วิชาไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ คนที่ตั้งใจเรียนมีวิชาไปคนนั้นก็ได้ประโยชน์ มันอยู่ที่เราไปใช้งานตอนไหน
อืม
ส่วนตัวเราต้องคิดถึงว่าที่เราได้มา มันมีคุณค่าสำหรับเราไหม เราใช้เป็นไหม ถ้าใช้ไม่เป็นก็เปรียบเสมือนลิงได้แหวนได้แก้ว ไม่มีประโยชน์ เพราะลิงใช้เงินใช้ทองไม่เป็น เออมีกล้วยมีผลไม้มันกิน แต่เอาเงินเอาทองให้มันทำอะไรไม่ได้ นอกจากเอาไปโยนทิ้งหรือเผาเล่น
อืม
เหมือนกัน ของที่เราให้เขาไปอ่ะ มันก็ต้องเกิดประโยชน์เกิดคุณค่า ไม่มากก็น้อย อย่างเช่น เวลาเราไปสร้างศาสนวัตถุอย่างเงี้ย มันก็เห็นอยู่ตรงนั้นแหละ เออ มันก็มีคุณค่า ถ้าเอาไปให้ปุ๊บแล้วเขาไม่ได้สร้าง อันนี้ก็ผิดผิดวัตถุประสงค์ อ่า อยู่ที่คนรับแล้วว่าจะทำไม่ทำ รับไปแล้วไม่ทำก็กรรมก็อยู่ที่เขา เพราะเราถือว่าเราเป็นผู้ให้ นั้นความบริสุทธิ์ใจในการให้ก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง
อืม
นั้นการให้ต้องไม่หวัง
อืม
ไม่หวังว่าเขาจะดีหรือไม่ดี แต่การให้ก็คือให้เพื่ออะไรก็ว่าไป อ่า เขาดีเราก็ดีใจ ถ้าให้แล้วไม่ดีแล้วทำไง
อืม
ต้องมาทุกข์ใจเหรอ ไม่ใช่ ให้แล้วต้องไม่ทุกข์ ถูกไหม
ค่ะ
ถ้าให้แล้วทุกข์มันมันคือคือการทำร้ายแล้วไม่ใช่การให้
มันไม่ได้กุศลเต็มที่
อืม
อืม
อีกอีกอีกได้ไหม
เนี่ยมุมมอง เห็นไหมมุมมองมันจะเป็นเรื่องธรรมะด้วยอ่ะ
ค่ะ
ชีวิตจริงธรรมะแล้วก็วิทยาศาสตร์ผสมกันอยู่ในเนี้ย
ค่ะ
อืม
ซินแสคะมีอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อคืนที่ซินแสบอกว่าห้ามห้ามถามเรื่องเงิน
อืม ก็เนี่ย ก็พออยากเงินทีไรก็ไม่มีเงินสักที
อ๋อ
อืม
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 ก็ทำไปไม่ต้องไปหวังเงิน ไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าให้ถามเรื่องเงิน บอกว่าไม่ต้องหวังเรื่องเงิน
ไม่ต้องหวังเรื่องเงิน
ไม่ต้องหวัง
พอหวังเรื่องเงินเงินมันก็ไม่มา
อ๋อ
อืม
แค่เงินเดือนออกอะไปกด คนอื่นกดได้เรากดไม่ได้เกิดอะไรขึ้นอะ
เราอยากจะกดเงินออกมา ความอยาก
เออ เงินโอนเข้ามาแล้วอะ
ความ
พอเราจะไปกดกดไม่ได้ ตู้เสีย เออ ไออะไรแอป แอปไม่ลิงก์
เอฟอืม
อ่า เห็นไหม
อืม
คนอื่นเขากดเงินมาใช้ได้ถอนได้ของเราติด
อืม
เพราะเราเรายิ่งอยากใช้ยิ่งไม่ได้
อืม อืม
หรือพอใช้เสร็จปุ๊บเงินหมดก่อนเขาเอ้า
อืม
ทำไมอ่ะ
อืม
ก็ออกมาก็เท่ากัน เห็นไหมเกี่ยวกับการจัดสรรบริหารเลยอ่ะ
อืม
อืม อืม
ยิ่งอยากปุ๊บยิ่งเสีย ยิ่งอยากปุ๊บยิ่งเสีย
อืม
ซื้อของก็เหมือนกันพอรีบซื้อ พอซื้อเสื้อเสื้อในเสื้อชั้นในมาใส่ ก็ผิดเบอร์ผิดไซส์ตายเสียเวลาไปเปลี่ยนอีก
อืม
อืม ถ้าดูดีๆ ลองของดีๆปุ๊บอ่ะซื้ออันนี้ก็ไม่มีปัญหา อันนี้โอ้ยเห็นเซลล์ปุ๊บรีบวิ่งเข้าไป ปรากฏว่าได้ของผิดไซส์มาใส่ไม่ได้ ไปให้บอกไปขายเพื่อนเพื่อนก็ไม่ซื้อ
อืม
ก็ต้องให้เขาพอให้เขาปุ๊บก็แปลว่าเสียเงินซื้อของฟรี ให้เขาบางทีให้ผิดไซส์เขาอีก กลายเป็นของวางไว้พอของวางไว้เราไปเห็นปุ๊บ
อืม
เอ้า เห็นของเราไม่มีคุณค่า จะเอาคืนก็คืนไม่ได้ เพราะให้เขาไปแล้ว
อืม
เนี่ยมันกลายเป็นเรื่องต่อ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 อย่างเงี้ย
อืมค่ะ แต่แล้วแล้วที่บอกว่าหนูอ่ะสะคือเหมือนหนูให้คำความพูดกับแม่ไว้อะที่หนูไม่ได้ทำอะ
อืม อืม
หนูคิดไม่ออก
หมายถึงว่า
ก็ปกติอะเราเป็นคนเอาแต่ใจไงทำอะไร
อ๋อ
อืม
เร็วไงเพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยมันเหมือนชอบไปกระทบกับเขาเรื่อย
อืม
อ๋อ
เราก็เลยลืมว่าเราอะเคยให้สัญญาอะไรเขาไว้
ขออนุญาตเสิร์ฟอาหารนะคะ
อ่า
อืม
งั้นมันต้องใจเย็นๆค่อยๆพูดค่อยๆทำนั่นแหละแล้วเราก็จะจำได้ว่าเออเราควรทำยังไงถ้าเราคุยดีๆกับเขาเรื่องดีๆมันก็มา
อืม
อันเนี้ยจริงๆอ่ะเราต้องใส่ล็อกเก็ตแม่ด้วยด้วยซ้ำ
หนูเหรอ
อืม เขาเป็นคนเดียวที่ปกป้องเรามาตั้งแต่เล็กเลย
อืม
เนี่ยอรหันต์เลยเนี่ย รับทุกเรื่อง
รักเราที่สุดดีกับเราที่สุดแต่
อืม
อืม
เรามองข้าม ควรจะกลับไป ดูแลเอาใจใส่ท่านให้มากขึ้นอย่างน้อยๆอาทิตย์หนึ่งโทร
อืม มาพูดดีๆบีบนวดคุย
อืม
แม่เป็นไงแล้วก็บอกแกสารภาพกับแกว่าหนูทำอะไรไม่ดีก็ขออโหสิกรรมอะไรว่าไป
อืม
อืม
คนเป็นแม่พอลูกมาพูดดีๆด้วยก็ไม่มีคนไหนเขาโกรธหรอกพ่อแม่
อืม
ต่อให้วันหนึ่งถ้าเราข้างหน้าพอเรามีลูกปุ๊บถ้าลูกมาแม่ขอโทษครับแม่ขอโทษค่ะเราจะไม่ยกโทษให้เหรอ เลี้ยงมาก็มึงอย่างเงี้ย ใช่ไหม
อืม
เหมือนหมาแมวอ่ะเวลาเราเลี้ยงอ่ะแล้วพอมันกตัญญูมันก็มาถูไถข้างตัวเราอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ครับ
แต่พอเลี้ยงไปมันก็เห่าเรากัดเรามันน่าเลี้ยงไหมอ่ะ ไอเนี่ยแม่เลี้ยงเรามาแล้วก็เสียงขึ้นเสียงใส่แม่อย่างเงี้ย
ไม่ถูกต้อง
มันก็ไม่ถูกต้อง
ต้องพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน
เขาก็โหเลี้ยงมายังมาดุฉันอีกยังมาว่าฉันอีกทั้งที่ฉันทั้งที่ฉันสอนดี อ่าเลี้ยงดูอย่างดีแกก็เหมือนอารมณ์ประมาณเขาเรียกหมารอบกัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเป็นคนเลี้ยงเขาก็ไม่โอเค อืม
เปลี่ยนใหม่ กลับไปพูด
ทำงานก็เหมือนกัน เวลาเราทำงานไม่ดีไม่ถูกหัวหน้าเจ้านายเราก็ไป report ไปบอกเขาบอกว่าพี่ขอโทษทีหนูเป็นแบบนี้แบบนี้ หรือบางทีช่วงนี้แบบหนูอารมณ์ไม่ดีอ่ะ เขาก็ยกโทษให้อภัย
อืม
ไม่งั้นเราก็จะผิดพลาดอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ผู้ใหญ่เขาจะมองเราผิดโดยตลอดเพราะเนี่ยดวงนี้ทั้งชีวิตเราไปอยู่ตรงไหนผู้ใหญ่ไม่โอเค
อืม อืม
อืม
สังเกตดูดีคนอื่นเขาผู้ใหญ่เขาไม่ได้ว่าอะไรแต่กับเรานี่มันเหมือนแบบเขามองข้ามเราไปเลย ว่ามันจะมีการปรับการเลื่อนอะไรของเราไปอยู่นู่นเลย
ท้าย
ท้ายขบวน
อืม
ไม่ได้ท้ายอย่างเดียวนะติ่งติ่งกำลังจะตกไปอ่ะ
อืม
อืม เว้นแต่ว่ามีใครที่มันแย่กับเราก็ตบไป
อืม
อ่าใครดีกับเราเราก็ตบอย่างเงี้ย
แล้วอันนี้อันอันนี้แก้ยังไงอะคะ เหมือนเดิม
ครับ เหมือนเดิมก็มันอยู่ที่ความใจร้อน
อืม
เราทำตามหน้าที่มันก็จบแล้วเพราะการที่เราใจเย็นขึ้นทำตามหน้าที่มีความรับผิดชอบผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็เห็นอกเห็นใจเหมือนอารมณ์ประมาณว่าครูสอนเราแล้วให้การบ้าน แล้วเราไม่ได้เบี้ยวพอถึงเวลาปุ๊บเราก็ส่ง ส่งก่อนเวลาครูก็มีเวลาตรวจพอผิดพลาดครูก็บอกว่าเอ้ากวางเธอทำผิดนะเธอทำอย่างนี้ไม่ได้ไปแก้ใหม่ลูก
อืม
อืม
เราก็ปรับปรุงตัวทันถูกไหมแต่เราไปส่งจนเวลาวินาทีสุดท้ายครูก็จะตรวจทันไหมอะ
ค่ะ
เขาก็ต้องให้คะแนนผิดแค่ไหนก็ก็ให้ผิดไป แทนที่คะแนนมันจะดีมันก็เสียหายเลย
อืม
เพราะว่าเราทำช้า
ค่ะ
เออทั้งที่เป็นคนที่ทำอะไรเร็วนะ แต่พอเอาเข้าจริงๆปุ๊บกลายเป็นขี้เกียจกลายเป็นช้าเพราะไอ้ความรักสบายของเรามันก็เลยทำให้เราเสียหายไปหมดเลย
อืม
เออมันต้องขยันเพิ่มขึ้นไง ขยันคือขยันในเรื่องเกี่ยวกับการปรับปรุงตัวเองนะไม่ได้ขยันไปช่วยอะไรใครนะ
ค่ะ
หน้าที่คือหน้าที่อย่างเงี้ย อ่าถ้าเรามีความรับผิดชอบเรื่องอะไรก็ดูแลเรื่องนั้นวันหนึ่งมีครอบครัวมีสามีก็ดูแลสามีให้ดี ไม่ไม่อย่าเอาแต่ใจ ไม่ใช่จะเอาอะไรก็ได้เอาอะไรก็ได้ถ้าเราดูแลเขาดีๆเขาก็กลับมาดูแลเราดีๆเหมือนกัน อืม งานการที่เราตั้งใจทำโดยความโดยความดีโดยความที่รับผิดชอบที่เรามีอยู่ ขั้นตำแหน่งมันก็ขึ้นดี
อืม
อ่าถูกไหมล่ะ นี่คือเหตุและผลที่มันกลับไปกลับมา ก็ฟ้องประมาณเนี้ย อันนี้อันนี้ตัวตนเราทั้งหมดเลยนะ ถูกไหมเนี่ย
ถูกค่ะ
อืม
หมดแล้วค่ะ
อ่าหมดแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ครับ